สวัสดีค่ะ ดิฉันจันนภา สูนจันทร์ และนี่คือคิดดีที่นี่ดาราพอดแคสต์ เรื่องราวดีๆของการคิดที่จะมาบอกเล่าให้คุณว้าวไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวของการคิดนะคะในการดำรงชีวิตมาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันซึ่งแขกรับเชิญในวันนี้นะคะเป็นครูต้นแบบที่ เกิดจากการพัฒนาตนเองแล้วก็มีความมุ่งมั่นในการทำงานซึ่งแน่นอนค่ะเป็นใครไปไม่ได้ก็ต้องเป็นศิษย์เก่าของเรานั่นเองค่ะวันนี้คุณครูต้นแบบของเรานะคะก็คือคุณครูธีรุตบุญมานะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับครูธีรุตแล้วก็ ทักทายท่านผู้ฟังหน่อยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ครูธีรุตบุญมาครับผมเป็นศิษย์เก่าดาราวิทยาลัยครับรุ่นอเดียนชี118ครับผม
นะคะเอ๊ะรุ่นนั้นมากมายนะคะเนาะมากมายคุณครูที่เข้ามาทำงานในโรงเรียนดารามารับใช้เพื่อที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับน้องๆรุ่นต่อไปเนาะ
ใช่ครับถ้าหลายๆคนอาจจะนึกออกง่ายๆก็คือเป็นรุ่นนักเรียนผู้ชายรุ่นที่สอง
อ๋อนักเรียนรุ่น2นักเรียนชายรุ่น2
อ่า นักเรียนชายรุ่นสอง
เริ่มเขาเรียกอะไรโรงเรียนดาราเริ่มเชี่ยวชาญในการผลิตนักเรียนชายละนะคะรุ่นแรกผ่านไปนี้เป็นรุ่น2นะคะเอาละค่ะเราจะมาพูดคุยประเด็นการ
<laughs>
เลือก แนวทางในการเลือกอาชีพเนาะ พี่อยากสอบถามน้องว่าเอ๊ะทำไมถึงเลือกเรียนครูคะ
ครับก็
มีมูลเหตุจูงใจอะไร
จริงๆก่อนอื่นเนี่ยต้องเล่าเท้าความไปตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือตอนนักเรียนเนี่ยก็คือเรียนแผนการเรียนวิทยาศาสตร์ครับก็ อยู่ห้องหนึ่ง นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับก็มีคุณครูที่เป็นในส่วนของ เป็นแรงบันดาลใจนะครับในการที่ เราเนี่ยได้ เรียนรู้เนื้อหานะครับได้ เรียนกับท่านนะครับแล้วก็มีท่านเป็นไอดอล
อือฮึ ค่ะ
นะครับก็อย่าง
ครูผู้นั้นได้แก่
ครูผู้นั้นได้แก่คุณครูดารุณีสกุณาครับ
ว้าวครูแขกของเรานั่นเองนะคะ
ครูแขก ถูกต้องครับครูแขกครับครูแขกก็เป็นไอดอลในการสอนฟิสิกส์ให้ผมครับก็คือ
ค่ะ
ท่านเนี่ยก็คือสอน ถ้าจะว่าไปก็คือสอนเรื่องฟิสิกส์เนี่ยที่จะว่าไปมันก็คือเป็นเรื่องที่ดูยากเนาะนะครับก็คือสอนให้ดูง่ายครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบท่านก็คือมีในส่วนของทั้งการทดลองนะครับหรือการทำแบบฝึกหัดฝึกประสบการณ์นะครับเพื่อให้เรารู้เราเข้าใจนะครับแล้วเรามีความสุขในการเรียนฟิสิกส์
ค่ะ ก็เลยอยากเป็นครู
ใช่ครับ
แล้วก็เลยเลือกเป็นครูฟิสิกส์ด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งเอาตรงๆศาสตร์ของความเป็นฟิสิกส์เนี่ยนะสำหรับพี่แล้วคือมันยากแก่การเข้าใจมากๆนะคะพี่ก็เป็นคนครูคนหนึ่งที่เป็นครูวิทยาศาสตร์เนาะแต่มองเรื่องของฟิสิกส์เหมือนที่
ครับ
น้องธีรุตบอกก็คือไม่ได้มองว่ามันง่ายเลยแล้วก็เข้าใจยากจังนะคะแต่เรามีครูแขกเป็นไอดอลเนาะก็เลยอยากจะมาเป็นครูที่สำคัญเลือกที่จะเป็นครูฟิสิกส์เนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้เอ๊ะทำยังไงล่ะในระหว่างที่เรียนเนี่ยแน่นอนแหละ เขาว่ากันว่าครูฟิสิกส์หรือศาสตร์ทางด้านฟิสิกส์เนี่ยจะทำให้ เราพูดกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องมีประสบการณ์มุมนั้นเกิดขึ้นไหมคะ
จริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วหลายคนก็เหมือนที่ เรียกคุณครูอีทแล้วกันเนาะ
ค่ะ
คุณครูอีทบอกนะครับว่าหลายคนอาจจะรู้สึกแบบฟิสิกส์มันยากจังนะครับมันดูแบบเฮ้ยทำไมมันดูมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับจริงๆแล้วก็อยากจะให้ลองปรับมุมมองดูนิดนึงจริงๆแล้วถ้าจะว่าไปเนี่ยตอนนี้ฟิสิกส์นะครับมันอยู่รอบตัวเรา
ค่ะ ค่ะ
จริงๆฟิสิกส์มันเป็นธรรมชาติที่แฝงอยู่ในตัวเราเยอะแยะมากมายอย่างเช่นตอนนี้นะครับเราขับรถมาโรงเรียนนะครับ
อืม
การเคลื่อนที่การเดินทางของเราจริงๆเรามองใช่ไหมเราสามารถตอบได้ว่าคร่าวๆได้ว่าอย่างบ้านเราห่างจากโรงเรียนเท่าไหร่
ค่ะ
เราก็พอที่จะตอบได้ว่าเราจะใช้เวลามาถึงประมาณโรงเรียนประมาณเท่าไหร่
อือฮึ
ซึ่งจริงๆอันเนี้ยมันก็คือฟิสิกส์อย่างง่ายที่ซ่อนอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ในการคำนวณหาอัตราเร็วความเร็ว
อืม
อืม
V เท่ากับ S ส่วน T
แน่นอน
พี่ยังจำสูตรได้ถูกไหมคะ
<laughs> ถูกครับ
แอบถูกเนาะเดี๋ยวตอบไปผิดนี่แย่เลยนะ
<laughs>
น้องๆอาจจะฟังอยู่เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็น เอาง่ายๆคือจริงๆฟิสิกส์เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตประจำวันของเราเพียงแค่ถูกกำหนดมาโดยเจตคติของบุคคลเท่านั้นเองเอ๊ะว่ามันยากเนาะแต่ว่าเราสามารถเข้าใจมันได้ง่ายๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บนพื้นฐานของการดำรงชีวิตนะทีนี้ บนความที่เราต้องเรียนเนี่ยมุมมองของการใช้ฟิสิกส์ในชีวิตประจำวันน้องคิดว่าจำเป็นไหมแล้วก็ตรงไหนที่มันจะสามารถมาช่วยทำให้เรานำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้บ้างคะ
ครับจริงๆแล้ว เอางี้ผมต้องโฟกัสไล่ไปทีละจุดก่อนก็คืออย่างสมมติน้องๆมปลายต้องเรียกน้องๆเนาะ
ค่ะ พี่น้อง
<laughs> น้องๆน้องๆมปลายนะครับที่ตอนนี้นะครับเรียนฟิสิกส์อยู่ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าฟิสิกส์ทำไมมันดูยากจังนะครับฟิสิกส์ทำไมมันดูคำนวณเยอะแยะอะไรมากมายแต่จริงๆแล้วนะครับถ้า
ๆค่ะ
เราเนี่ยนะครับลองดูในส่วนของเนื้อแท้หรือแก่นแท้ของมันเนี่ยณตอนนี้นะครับการ ใช้ฟิสิกส์ของเราเนี่ยนะครับมันสอดแทรกอยู่ในชีวิตประจำวันเราเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งจริงๆแล้วอย่างหลายคนอย่างเงี้ยเป็นคนเล่นดนตรี
ค่ะ
ก็ลองสังเกตดูสิครับว่าดนตรีเนี่ยอย่างกีตาร์ก็ได้กีตาร์มันมี6สายใช่ไหมซึ่ง6สายเนี่ยแต่ละสายเนี่ยมันก็มีเสียงที่มันไม่เท่ากัน
ค่ะ อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเราก็เรียนรู้มาแล้วล่ะว่าเฮ้ยเราจะต้องดีดจุดไหนมุมไหนท
อืม
ี่ทำให้มันสามารถได้เสียงออกมาที่ต่างกันดังนั้นแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของศาสตร์ทางฟิสิกส์เนี่ยนะครับมันแอบซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วล่ะแต่เพียงแค่ว่าไอ้ตอนที่เราเอากลับเข้ามามองในส่วนของ part ที่เป็นวิชาการหรือส่วนที่เป็นวิชาการ มันก็อาจจะต้องมีส่วนของการคำนวณนะครับเพื่อให้ได้ความแม่นยำที่มากขึ้นนะครับดังนั้นมันก็คือเป้าหมายของเราก็คือเราเนี่ยต้องการจะผลิตในส่วนของประมาณว่าเป็นบุคลากร
อืม อืม
อาชีพที่เอาไว้พัฒนาต่อได้ดังนั้นมันก็เลยทำให้เนื้อหา
อืม
ที่เราต้องใช้เนี่ยมันก็เลยต้องค่อนข้างเยอะและค่อนข้างลึก
ลึกละเอียดแล้วก็ ค่อนข้างเรียกว่าจะต้องเจาะลึกเข้าไปในส่วนที่ต้องทำความเข้าใจในศาสตร์ของมันด้วยซึ่งเอาตรงๆอย่างเรื่องดนตรีก็เป็นเรื่องที่คนมองอีกมุมอาจจะเป็นมุมของศิลปะเนาะ
ใช่ครับ
เรื่องของการดีดกีตาร์เอ๊ะเสียงทุ้มเสียงแหลมสายหนาสายบางอะไรพวกนี้แล้วก็เขาเรียกว่าระยะของการใช้นิ้วสัมผัส
ใช่ครับ
ซึ่งมันทำให้เกิดเสียงที่ต่างกันอันนี้ก็เป็นศาสตร์ทางฟิสิกส์ซึ่งถ้าเป็นมุมทางศิลปะดนตรีก็จะเป็นมุมอีกแบบแหละคือทำยังไงให้เสียงออกมาไพเราะเนาะถ้าเกิดมีศาสตร์ทางด้านนี้เข้าไปผนวกร่วมด้วยก็อาจจะทำให้มีความเข้าใจลึกมากขึ้น
ถูกต้องครับ ทุกอย่างก็จะดูน่าจะเป็นเรื่องง่ายขึ้นแหละเพราะว่ายิ่งอย่างตอนเนี้ยถ้าอย่างเราจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย
อ่า ค่ะ
ตอนเนี้ยในส่วนการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยในส่วนของตัวข้อสอบเองเขาก็ใช้ในส่วนของการประยุกต์
ค่ะ อืม
เนื้อหากับชีวิตประจำวันของพวกเรามากขึ้น
อืม
ให้พวกเรามองเห็นภาพมากขึ้นอย่างเช่นการวิ่งแข่งนะครับเฮ้ยการวิ่งแข่งตอนแรกเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เราก็มองไปเป็นแค่การวิ่งแข่งแต่ถ้าเรามองลึกๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือมีหลายอย่างที่เป็นวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่ในนั้น
ค่ะ แรงเสียดทาน ระหว่างรองเท้าและพื้น อันนี้เบาๆนะ
<laughs> ถูก <laughs> ถูกถูก
พี่แอบถูกใช่ไหม พี่เรียนฟิสิกส์ได้เกรดสี่ ค่ะจริงตอนเรียนได้เกรดสองนะคะไม่อยากเมาส์ <laughs> เป็นวิชาที่ไม่ชอบเลย
<laughs> ครับ
อันนี้เป็นมุมมองของในบนความเป็นฟิสิกส์เนาะทีนี้เราข้ามกลับมาอีกมุมของความเป็นครูบ้าง
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเทคโนโลยีมีมากมายแล้วก็บนความรู้ฟิสิกส์ที่เดิมแล้วอาจจะต้องใช้ครูหรือ
ครับ
เป็นผู้อธิบายเหล่านี้มันเริ่มมีส่วนอื่นเข้ามาเกี่ยวเนื่องแล้วก็เป็นตัวช่วยไม่ว่าจะเป็นตัว คลิปวิดีโอก็ดีหรือต่างๆเหล่านั้นที่นักเรียนสามารถค้นคว้าหาความรู้ได้เองโดยที่มองข้ามแล้วก็ความเป็นครูไปส่วนนี้อยากจะถามว่าน้องรู้สึกอย่างไรกับเทคโนโลยีที่ก้าวเข้ามามีบทบาทในส่วนของการเรียนการสอนค่ะ
ครับจริงๆแล้วถ้าเรามองในส่วนของความเป็นประโยชน์
ค่ะ
ของเทคโนโลยีเนี่ย
อืม
ซึ่งมันถือว่าเป็นข้อดีเยอะเลยล่ะ
ค่ะ
นะครับที่ทำให้หลายคนได้เปิดโลก
อือฮึ
เปิดมุมมองนะครับบางทีเรื่องราวในต่างประเทศอะไรที่เราไม่เคยเห็นก็อาจจะได้เคยเห็น
อือฮึ ค่ะ
ในคลิปในวิดีโอตามที่ในสื่อที่เราสามารถเลือกดูได้
ค่ะ
แต่มองในมุมกลับกันในความเป็นคุณครูครับก็คือตอนนี้ถ้าหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยจริงๆแบบไม่ต้องมีคุณครูก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถเรียนจากในออนไลน์ก็ได้
ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงแล้วครับตอนนี้จริงๆแล้วคุณครูของเราเนี่ยกำลังเขาเรียกว่ากำลังปรับบทบาท
อืมอืม
ในส่วนของการที่เราเนี่ยนอกจากจะเป็นคุณครูแล้วนะครับที่เราจะมีหน้าที่ให้ความรู้กับนักเรียนแล้ว
อืม
เรายังทำหน้าที่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการเป็น coaching
อืม
การเป็นโค้ช
คำสำคัญค่ะ
ใช่การเป็นโค้ชให้กับนักเรียนครับซึ่งหลายคนก็ถ้าเปรียบเทียบอย่างการเล่นกีฬาอย่างเงี้ยหลายคนก็ ก็เล่นอ่ะรู้ว่าตัวเองเล่นเก่งรู้ว่าตัวเองเล่นได้ใช่ไหมครับแต่ว่าบางทีเนี่ยอาจจะต้องมีคนอื่นที่มาเป็นมุมมองหรือว่ามาเป็นตัวช่วยเราใช่
ค่ะ มาช่วยเสริมเติมเต็มแนะนำซึ่งตอนนี้ครูกำลังปรับบทบาทในส่วนเป็นส่วนนั้นแล้วคือไม่ใช่เป็นครูผู้สอนแต่เป็นผู้แนะนำว่าจากแหล่งเรียนรู้ที่คุณไปเรียนรู้มา
ถูกต้องครับ
สมบูรณ์มากพอมากน้อยแค่ไหนอย่างไรอันนี้คือเปลี่ยนบทบาทใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับหรือที่ต้องใช้คำว่าคือ misconcept
อ่า
มาบางทีนักเรียนอาจจะไปเรียนรู้มา
ค่ะ
แล้วพอกลับมาคุยกันหรือมาพูดกันอีกครั้งหนึ่งอาจจะมีเนื้อหาบางส่วนที่นักเรียนอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อน
ค่ะ ครูก็ต้องมาปรับในส่วนนั้นซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมาก
อา
หมายความว่าในตัวเทคโนโลยีที่นักเรียนไปค้นคว้าเองความเข้าใจของนักเรียนที่เข้าใจมาอาจจะผิดจาก concept ที่ตรงตามเนื้อหาวิชาในส่วนนั้นไปเนาะเอาง่ายๆคือครูต้องรู้จักปรับใจนะ
ใช่ครับ
รอรับว่าเทคโนโลยีมันจะก้าวหน้าไปแบบไหนและที่สำคัญคือครูต้องรู้จักใช้เทคโนโลยีให้มาลดความเหลื่อมล้ำ
ครับ
ของนักเรียนมองมุมมองของเทคโนโลยีใหม่ว่าไม่ใช่เป็นตัวที่มาลดบทบาทของครูนะแต่เป็นตัวช่วยในการปรับความเหลื่อมล้ำของ การเรียนการสอนที่มันอาจจะช่วยให้นักเรียนที่อยู่อีกมุมหนึ่งของประเทศหรืออยู่อีกส่วนหนึ่งที่ เขาเรียกว่าไกลปืนเที่ยงหรือเป็นคนรากหญ้าที่ไม่สามารถก้าวเข้าถึงการศึกษาในระบบการศึกษาได้ก็ไปใช้เทคโนโลยีส่วนนั้นในการมาเสริมหนุนให้เขามีโอกาสได้เรียนหนังสือได้
ครับ ใช่ครับถูกต้องเลย
เนาะ ในส่วนของคนที่มีโอกาสในการเรียนรู้ที่ดีครูก็ยังมีบทบาทในส่วนหนึ่งที่จะมาช่วยปรับความเข้าใจเสริมประสบการณ์รวมถึงปรับเขาเรียกอะไรสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องจากความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน
ถูกต้องเลยครับใช่เลย
อีกมุมนึงล่ะบนเทคโนโลยีที่ เข้ามามีบทบาทเนี่ยเราเป็นคนรุ่นใหม่แหละความต่างระหว่างคนรุ่นใหม่กับคุณครูรุ่นเก่าๆมีไหมคะแล้วน้องปรับตัวยังไง
ครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ในความเป็นอาชีพครูแหละ
ค่ะ
นะครับจริงๆมีอยู่ทุกอาชีพเลยแต่ในส่วนของความเป็น
ค่ะ
คุณครูก็แล้วกันที่อยู่ในที่ทำงานของผมละกันนะครับก็คือจริงๆแล้วตอนเนี้ยคุณครูหลายคนครับก็คือเขาใช้คำว่าเราใช้คำว่าเราปรับจูนเข้าหากันได้
ค่ะ ค่ะ อือฮึค่ะ
ดังนั้นอันไหนที่ พี่ๆต้องใช้คำว่าพี่ๆ
ค่ะ
พี่ๆไม่เข้าใจ น้องๆก็จะสามารถช่วยสอน
ค่ะ
หรือว่าช่วยเป็น coaching ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ทั้งความเป็นคุณครูเองหรือความเป็นนักเรียนเอง
ค่ะ
ดังนั้นครับส่วนที่สำคัญที่จะทำให้งานราบรื่นนะครับและประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือการเปิดใจเข้าหากันครับ
อือฮึ
อืม
สรุปโดยภาพรวมตอนนี้ที่พีทฟังคือการที่ AI เข้ามามีส่วนร่วมในยุคนี้เนาะครูจะต้องทำ3อย่างอันแรกปรับตัวเองให้รอรับเทคโนโลยี
ครับ
อันที่2ปรับตัวสำหรับเรื่องของ generation คำว่าปรับตัวในเรื่องของ
อืม
generation ในที่นี้คือครูรุ่นเก่าก็ต้องยอมรับนะว่ามันต้องเปลี่ยนโดยที่ยอมรับฟังความคิดเห็นจากครูรุ่นใหม่ที่จะให้ก้าวลงไป ช่วยในการอธิบายในการใช้เทคโนโลยีเหล่านั้นและครูรุ่นใหม่ก็เช่นกันก็ต้องรู้จักถ่อมตัวลงที่จะไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันในการสอนและอีกมุมนึงอีกประเด็นนึงในเรื่องของเทคโนโลยีก้าวเข้ามาก็คือเอามาใช้ในมองให้เป็นประโยชน์เรื่องของการนำมาใช้ในการลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็ สร้างคุณประโยชน์ในการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน
ใช่ครับ
เป็นมุมของครูมามองอีกด้านเฮ้ยแล้วในห้องเรียนล่ะทำยังไงอ่ะให้ครูไม่ก้าวไม่ให้ AI เข้ามาก้าวล่วงในการมีบทบาทจนทำให้เรา ขาดในส่วนนั้นไปคิดว่ามีจุดบกพร่องตรงไหนที่ครูควรจะ ยึดเป็นหลักในการสอนโดยการใช้เทคโนโลยี
จริงๆแล้วในส่วนสำคัญของความเป็นคุณครูครับก็คือยังมีส่วนที่ก็คือต้องคุณครูต้องช่วยในส่วนของการดูแลนักเรียนดังนั้นมองในส่วนมุมมองก็คือถ้าเราเนี่ยอย่างเราเรียนกับคลิปวิดีโอเราเรียนไปแล้วเรียนเรียนเรียนเข้าใจแหละก็จบ
จ้ะ อ่า ค่ะ
ความรู้สึกที่มีปฏิสัมพันธ์ กับผู้สอนหรือกับคลิปวิดีโอก็ไม่มีแต่เมื่อเทียบกันครับกับเราเรียนในห้องเรียนหรือเราเรียนกับคุณครู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือมีคุณครูเป็นโค้ชเนี่ยก็คืออย่างที่ดีที่สุดอย่างน้อยที่สุดเลยก็คือการมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันระหว่างคุณครูกับนักเรียน
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราสามารถเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจ
ค่ะ
รวมถึงสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของการเรียนครับหรือแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวในหลายๆเรื่องได้
อ๋อเยี่ยมมากนะคะประเด็นตรงนี้คือกำลัง
อา
น้องกำลังพูดถึงความสำคัญของการเรียนในห้องเรียนซึ่งจะต้องมองจุดหลักๆอันแรกเลยคือ ความสำคัญของการเชื่อมโยงคนในห้องเรียนก็คือการมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันเพราะจุดหนึ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญคือการเชื่อมโยงเนี่ยมันจะนำไปสู่การสื่อสารที่ดีแล้วก็การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันทำให้ลดเขาเรียกอะไร
ใช่ครับ
ลดความช่องว่างในองค์กรเกิดขึ้นหรือลดช่องว่างในการเรียนรู้ของนักเรียนเกิดขึ้นอันที่2การสร้าง
ลดความ
community แห่งการเรียนรู้ในสังคมซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าในส่วนนี้เองเนี่ยมันจะ
ครับ
ตัว community แห่งการเรียนรู้มันจะช่วยสร้างพลังของเครือข่ายหรือสร้างพลังของการเรียนรู้ของนักเรียนให้นักเรียนสามารถก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไปได้ซึ่ง
ใช่ครับ
ช่องว่างของ online community เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะยังไงก็ตามก็ต้องมาใช้เขาเรียกอะไร การปฏิสัมพันธ์ในห้องเรียนก็ยังมี
ใช่ครับ
บทบาทมากกว่า
ก็ยังต้องมีบทบาทอยู่แล้ว
และ
ใช่ทั้งในส่วนของความเป็นครูกับนักเรียนหรือแม้กระทั่งตอนนี้ครับก็คือเราก็ยังมีในส่วนของการสร้าง
ค่ะ
community ระหว่างคุณครูด้วยกันเอง
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่คุณครูได้มาปฏิสัมพันธ์กันได้มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
ค่ะ
ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนด้วยว่าสมมุติคุณครูท่านนี้รู้เรื่องนี้คุณครูอีกท่านหนึ่งรู้อีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นเราสามารถเอา มาจอยกันได้เอามาจูนกันได้เพื่อที่จะได้นำความรู้นั้นไปถ่ายทอดให้นักเรียนต่อซึ่งเป็นผลที่ดีกับนักเรียนได้ด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งเป็นจุดหนึ่งที่ เขาเรียกว่าระบบเทคโนโลยีใช้ไม่ ก้าวมาไม่ถึงนะก็คือการชักชวนเชิญชวนนะ
อาใช่ครับ
ซึ่งส่วนนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวที่ถึงแม้ว่าจะมีสื่อแหล่งการเรียนรู้ในออนไลน์แหละแต่ถ้าเกิดไม่ได้รับการเชิญชวนผ่านผู้เชี่ยวชาญหรือผ่านคนที่เรารู้จักคุ้นเคยมันก็จะไม่มีส่วนนั้นเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามถึงจะมีแหล่งเรียนรู้แต่ยังไงก็ต้องการคนที่มาเชิญชวนอยู่ดีเนาะ
ถูกต้องครับ
อีกมุมนึงที่พีทมองเห็น
ครับ
ก็ส่วนในเรื่องของการใช้ระบบออนไลน์มาสอนหรือการใช้เทคโนโลยีมาสอนส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเห็นความสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือความหลากหลายของผู้เรียนที่เกิดขึ้น
ครับ
เราทำยังไงให้ ลดความหลากหลายในตรงนั้นหรือความหลากหลายในตรงนั้นเนี่ย มันเกิดองค์ประโยชน์เกิดขึ้นได้บ้าง
ครับเหมือนที่คุยกันครับว่าอย่างน้อยที่สุดการที่เรียนในห้องเรียนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีความสำคัญเริ่มต้นเมื่อกี้ที่เล่าไปก็คือมีความสำคัญระหว่างครูกับ
ค่ะ
นักเรียนกับครู
ค่ะ
เมื่อกี้ก็บอกไปถึงครูกับครูคราวนี้อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือนักเรียนกับนักเรียนเองเนี่ยแหละครับก็คือว่าการที่เด็กเนี่ยได้มีส่วนในส่วนของการสร้าง
อ่า ค่ะ
community
ค่ะ
สร้างสังคมของนักเรียนเอง
ค่ะ
ส่วนที่สำคัญที่จะทำให้เกิดความไม่เหลื่อมล้ำกัน
ค่ะ
ก็คือการที่ง่ายที่สุดเลยก็คือเพื่อนช่วยเพื่อน
อืมค่ะ
เพื่อนช่วยเพื่อนอย่างครูอีทรู้เรื่องนี้
ค่ะ
ผมรู้เรื่องนี้เยอะกว่าดังนั้นเราก็สามารถมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่แม้กระทั่งในห้องเรียนแหละก็คือพูดถึงเรื่องในสังคม
ค่ะ อือฮึ สังคมทั่วไป
ทั่วไป
ค่ะ
ถ้าเราได้ช่วยกันหรือเราได้แลกเปลี่ยนมุมมองกันหรือเราได้เล่าความรู้ในมุมของแต่ละคนซึ่งกันและกันเนี่ยผมว่าอันเนี้ยก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
และก็จะสามารถทำให้ลดความเหลื่อมล้ำได้
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งก็เป็นแนวคิดที่มองถึงความหลากหลายในห้องเรียนหรือความหลากหลายในองค์กรซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ
ครับ
ซึ่งการเรียนรู้เนี่ยมันจะไม่เกิดจากตัวคนใดคนหนึ่งเป็นคนเก่งเท่านั้นแต่ว่าจะเกิดจากการที่เราศึกษาจากความหลากหลายของกันและกันแล้วก็มาประกอบกันเป็นเทคนิคใหม่ๆเปิดโอกาสให้มีการเสนอความคิดเห็นแล้วก็อำนวยความสะดวกจากคนรุ่นใหม่
ใช่ ครับ
ไปสู่คนรุ่นใหญ่กว่าในการทำงานร่วมกันหรือเพื่อนที่
อา
เก่งกว่าไปสู่เพื่อนคนที่เก่งเบาลงมาหน่อยก็จะช่วยเสริมการเรียนรู้แล้วก็สร้างนวัตกรรมให้มันเกิดขึ้นในห้องเรียนได้เพิ่มมากขึ้นซึ่งเอาง่ายๆรวมกันเราอยู่แลกกันถ้าแยกกันอยู่เราตายนะในยุคของเทคโนโลยีแบบนี้อย่างไรก็ตามก็
<chuckles> ถูกต้องครับ
ในเรื่องของสังคม community ในห้องเรียนก็ยังจะต้องเกิดขึ้นเรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะมีเทคโนโลยีส่วนนั้นเข้ามามีบทบาทอยู่แต่ครูแล้วก็ความเป็น community ในโลกที่ไม่ใช่โลกออนไลน์ก็ยังมีความสำคัญที่เราต้องให้ความสำคัญในส่วนนั้นนะคะเอาละช่วงสุดท้ายก็อยากให้ น้องธีรุตเนาะ
ครับ
ให้ข้อแนะนำแนวคิดในการทำงานกับ เพื่อนๆน้องๆแล้วก็รวมถึงเขาเรียกอะไรคนรุ่นใหญ่ที่อาจจะกำลังจะฟังอยู่คือเรียกได้ว่าหลากหลายรุ่นที่จะนำหลักการแนวคิดการก้าวข้ามผ่าน สิ่งอุปสรรคต่างๆหรือเทคโนโลยีอะไรที่เข้ามาในการทำงานค่ะเพื่อเป็นแนวคิดค่ะ
ครับก็ ในตัวผมเองเนี่ยจริงๆก็ถ้าจะเล่าไปก็คือการที่
ค่ะ
ดำเนินชีวิตของเราหรือการที่ ผมก้าวเดินในชีวิตเนี่ยก็คือว่าผมเนี่ยพยายามที่จะมองในส่วนของ สิ่งที่ผ่านมานะครับว่าเราเนี่ยได้ทำผิดพลาดตรงไหนนะครับหรือว่าเราเนี่ยได้มีประสบการณ์ในส่วนไหนมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเราก็จะพยายามที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะครับต่อไปในอนาคตหรือสามารถนำไปประยุกต์เพื่อวางแผนนะครับในส่วนของการดำเนินชีวิตต่อได้ในอนาคตครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของการที่เราเนี่ยมุ่งมั่นนะครับที่จะทำอะไรเนี่ยนะครับถ้าบางทีเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่า มันบางสิ่งมันบางอย่างมันดูใหญ่เกินไปที่เราเนี่ยอาจจะบางรู้สึกว่าเฮ้ยวันพรุ่งนี้อาจจะยังเอื้อมไม่ถึงแต่ตอนนี้ครับผมเชื่อว่าถ้าหลายคนได้เริ่มที่จะลงมือทำ
ค่ะ
เริ่มที่จะ เริ่มทำไปทีละนิดทีละนิดมันก็จะเป็นส่วนที่สำคัญครับในการสร้างเสริมประสบการณ์ของเรา
ค่ะ
รวมไปถึงนะครับการหาประสบการณ์เพิ่มเติมเหมือนอย่างที่ครูอีทได้บอกไปครับว่าเราอาจจะใช้ความรู้ทางเทคโนโลยีนะครับความรู้เพิ่มเติมจากการสร้างสังคมนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับได้เขาเรียกว่าได้พัฒนาตนเองแล้วก็สามารถที่จะก้าวผ่านแล้วก็ทำให้ตัวเองมีการประสบความสำเร็จได้ในอนาคตครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็น มุมมองการคิดนะคะของคุณครูรุ่นใหม่นะคะที่มาถ่ายทอดให้กับพวกเราได้เป็น สาระสำคัญในวันนี้นะคะซึ่งแน่นอนทีเดียวในยุคของเทคโนโลยีที่ก้าวเข้ามาครูก็ต้องมีการปรับตัวแล้วก็ มีความมุมานะบักบั่นแล้วก็หลังต่างๆเหล่านั้นที่จะทำให้เกิด กระบวนการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนนะคะซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ว่าในยุคที่ AI กำลังเข้ามาเนี่ยเราก็ต้อง รู้จักที่จะท้าทายในสิ่งเหล่านี้ไม่มองว่า ทุกอย่างในการคิดหรือการตัดสินใจเป็นเพียงมุมมองของเราข้างเดียวแต่ว่ามันเป็น community ซึ่ง แต้มต่อของมนุษย์ที่เหนือกว่า AI ก็คือการเชื่อมต่อการเรียนรู้จักกันที่ฝังรากลึกของเราที่อยู่ในสัญชาตญาณแล้วก็วัฒนธรรมของเราที่ไม่ได้ฉลาดแต่เพียงผู้เดียวแต่มันเป็นเรื่องของการเป็นรวมเป็นกลุ่มก้อนของมนุษย์นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็โจทย์ที่พวกเราจะต้องมองต่อไปก็คือในยุคที่โลกยังเชื่อมต่อกันมากขึ้นแต่ความแตกแยกแล้วก็รอยร้าวทางสังคมที่ดูเหมือนว่า ใน หลายๆประเทศเนี่ยยังมีอยู่เราอาจจะต้องมีมาดีไซน์สังคมของเราให้เกิด Social Learning ให้มากที่สุดเพื่อที่จะรับมือกับ Artificial Intelligence หรือ Collective Intelligence ให้มากขึ้นด้วยนะคะอันนี้ก็เป็น สิ่งที่เราจะต้องมีภูมิคุ้มกันหรือว่าเป็นหลักคิดที่เราจะก้าวข้ามผ่านในยุคที่มีเทคโนโลยีเข้ามาในชีวิตของเรานะคะให้มากยิ่งขึ้นค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณ
ครับผม
อาจารย์ธีรุตเป็นอย่างมากนะคะ ที่ให้โอกาสโรงเรียนดาราวิทยาลัยในการมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันก็หวังว่าโอกาสหน้าจะได้รับฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้อีก
ครับ
แล้วก็เรายังติดตามในเพจ Facebook ของอาจารย์ที่แชร์เรื่องราวของการเรียนการสอนที่ทำให้กับนักเรียนเพื่อเป็นอะไรเขาเรียกว่ากำลังสำคัญแห่งชาติต่อไปนะคะขอบคุณมากสำหรับวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ก็วันนี้เราสองคนก็ ลาไปก่อนนะคะ พบกับเราใหม่ในพอดแคสต์ EP หน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ